อ่าอันนี้
ผัดหมูสับดอกชมจันทร์กับบวบท้ายครัว
นี่วัตถุดิบนอกจากหมูที่ซื้ออย่างอื่นเราก็หมูหมูกับกระเทียมอ่า
ส่วนมากส่วนใหญ่ก็อืม
ส่วนใหญ่เราก็เอาท้ายครัวของเรา
ส่วนใหญ่ก็ท้ายครัวของเรานี่แหละ จะได้ปลอดสารพิษ กระเทียม กระเทียม กระเทียมสับของเรานี่เราสับกับครก
<laughs> เรียกว่ากระเทียมตำจะดีกว่า
กระเทียมตำกระเทียมบุบ บุบกับครก ผัดกระเทียมให้หอม เริ่มหอมแล้ว
เอาหมูลงไป
หมูสับ หมูสับก็อย่าเรียกว่าหมูสับเลยหมูปั่น
หมูบด
หมูบด
อย่างต้องแข่งกับเวลาเนี่ย
เราก็ต้องหา เทคนิค
ตัวช่วย
ตัวช่วย ไม่งั้นไปส่งเด็กไปโรงเรียนไม่ทัน
<laughs> ลูกเขยโคตรห่อไม่ทันด้วย
เขยก็รอไม่ทัน ลูกสาวเตรียมตัวไปทำงานไม่ทัน
<laughs>
<coughs>
เดี๋ยวนี้ลูกสาวก็โคตรห่อด้วยเหมือนกัน
ดอกชมจันทร์นี่มันทำได้หลายอย่างนะ
อืมปกติเรากินสดอย่างเดี้ยวเนาะ
กินสดก็ได แกงเลียงวันนั้น วันก่อนแม่แกงเลียง
แม่ใส่ด้วย
ใส่ด้วยไม่ได้โพสต์ แกงเลียงวันนั้นน่ากิน
อืม
ไม่มีเวลาจะโพสต์เยอะแยะที่ไม่มีเวลาจะโพสต์เมื่อวานเมื่อวานซืนไม่มีเวลาจะโพสต์
อืม อืม ไม่มีเวลาในที่นี้คือคุณนายแม่ห่วงเรื่องต้นไม้อยู่ค่ะ
ใช่
ต้นนี้ก็เดี๋ยวมันจะตายต้นนั้นก็เดี๋ยวมันจะแก
ตรงนั้นก็วัชพืชขึ้นเต็มตรงนี้
่
พอถากมุมนี้ถากถางมุมนี้ เสร็จอีกมุมนึงก็ ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวต้องเตรียมแปลงปลูกนู่นปลูกนี่
เมื่อวานได้แปลง มะละกอเรดเลดี้กับมะละกอสีม่วงไปสิบ สิบสี่หลุม
อืม เตรียมต้น peanut butter ได้สี่สิบต้น
อ่า
ไหม
เตรียมได้แล้ว
แต่ว่าต้องรออนุบาลให้แข็งแรงก่อน
รออนุบาลให้แข็งแรงก่อน น้ำปลา
น้ำปลาให้หอม
ซอสฝาเขียว ถูกๆนะไม่ได้ตวงอะเท่าไหร่ ซอสหอย <coughs> แม่แม่มดลุงยา
อืม ซอส
ซอสเห็ดหอม
เห็ดหอม
อันนี้ น้ำตาลสักหน่อยนะวันนี้นะ
ค่ะ
ตาลทรายแดงไปช้อน ใส่ผักเลย
โอ้ดอกชมจันทร์ใส่ทั้งดอกเลยไม่ต้องหั่นเลยใช่ไหมคะ
ใส่ทั้งดอกไม่ต้องหั่นอะไรเลย
ดอกชมจันทร์ที่นิวเก็บเมื่อวาน อยู่ในนั้นนะคะ
<laughs> ผัดให้พอหอมหอมไม่ทั่วผัก
อืม
น้ำต้มสุกหน่อย เริ่มดูน่ากินแล้วนะ
ค่ะ
มีเมนูอะไรก็ตามผัดผักนี่ขาดไม่ได้
คุณตาชอบกินนะคะ
ตาชอบกินผัก ผักรวมๆหลายๆอย่าง อาชิมนักชิม
อืม
เป๊ะแล้วนะ อ่าเป๊ะเลย สุกแค่นี้เราไม่ต้องให้สุกเยอะ
ค่ะ
อ่าได้เสร็จจ้ะ
โอเคเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ผัดดอกชมจันทร์และบวบท้ายครัวค่ะ